เคล็ดลับในการสร้างความสุขในทุกๆวันแบบง่ายๆนะคะ คือการที่เราจะต้องพูดแต่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้นค่ะ การพูดแต่ในสิ่งที่เราต้องการหมายความว่าเราก็จะต้องคิดก่อนนะคะว่าเฮ้ยฉันอยากได้อะไรฉันต้องการอะไร เมื่อเราคิดแล้วเราก็พูดแต่สิ่งนั้นค่ะ อะไรก็ตามให้เราไตร่ตรองไว้เลยว่าถ้าเรา ไม่ได้ต้องการเนี่ยเราจะไม่พูดออกมาจากปากของเรานะคะ เช่น สมมุติว่าวันนี้นำขับรถตอนเช้าต้องการที่จะถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว รถไม่ติดเลย แล้วก็การจราจรคล่องตัวนำก็จะพูดแต่สิ่งนี้ค่ะ รถ ขับวันนี้ถนนโล่งดีจังเลย แล้วก็ถึงที่หมายเร็วมาก สดชื่นมากๆเลย เบิกบานใจตลอดเวลาเลยที่ได้ทำการขับรถแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างของการพูดแต่ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราสามารถเอาไปปรับใช้กับทุกๆเรื่องได้ค่ะ พูดเฉพาะสิ่งที่ต้องการ แล้วจริงๆเนี่ยเราจะมีสามสิ่งร่วมกันนะคะ ในความเป็นเราคือคิดพูดทำ นำบอกว่าให้เราคิดขึ้นมาก่อนว่าเราต้องการอะไร แล้วก็พูดในสิ่งที่ เราต้องการนั้นนะคะ แล้วก็ทำค่ะ ไอ้การทำเนี่ยจริงๆอะไม่ต้องสนใจมาก เพราะมันจะเป็น action มันจะเป็น acting ของเราต่อจากการที่เราพูด แล้วเรา เราจะต้องแสดง action อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นในการคิดและการพูด ถ้าพูดและคิดในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่ดีๆแล้ว การกระทำนั่นคือจะต้องดีงามตามอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดความสุขง่ายๆนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆสบายๆในทุกๆวันเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ นำใช้การทำสิ่งนี้ค่ะ มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ และผลลัพธ์ที่นำได้ปรากฏว่าดีมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราคิดว่าเราต้องการอะไรแล้วเราจะพูดในสิ่งนั้นเท่านั้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถตัดหลายๆเรื่องออกไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็จะไม่พูด เราก็จะกำหนดความคิดของเราว่าเราก็จะไม่ไปคิดไม่ไปโฟกัสสิ่งนั้นด้วยนะคะ มัน มันเป็นการกุศโลบายในการดึงเราเข้ามาในเรื่องที่ดีๆค่ะ แล้วเวลาเราอยู่ในคลื่นในสภาพแวดล้อมในสิ่งที่ดีๆแล้วเนี่ย นำมองว่าชีวิตเรายังไงมันก็ดีตาม เพราะ เพราะชีวิตเราอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่มันเกิดจากคำพูดของเรา ความคิดของเรานะคะ ลองดูค่ะวิธีนี้ง่ายมากๆ แล้วก็ได้ผลดีจริงๆด้วยค่ะ